วัสดีพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่บ้านกอแก้วครับ บ้านกอแก้วอำเภออิหยังครับนี่
สำเภอสำโรงทาบค่ะ
อำเภอสำโรงเทรียบหรือว่าสำโรงทาบเนาะ
สำโรงทาบกัน
โอ้สำโรงทาบเนาะแต่ว่าทางขุขันธ์เพิ่นเอิ้นว่าสำโรงเทรียบแต่สำโรงเตียบนี่
ค่ะ สำโรงเตียบ จ้ะ ทำไมค่ะ
มื้อนี้อีหยังนี่ครับก้อนอีหยังนี่ดำๆนี่ครับ
อันนี้ไข่เค็มค่ะ
ฮะ
ไข่เค็มค่ะ
ไข่ดำบ่แม่นบ่ครับนี่
บอก
ไข่เค็มบ่ครับนี่
ค่ะ
โอ
ไข่เค็มดินส้อพองค่ะ
ฮะ ไข่เค็มดินสอพอง
ค่ะ
ไข่เค็มดินสอพอง้
โอ ไข่เค็มดินสอพองเป็นจังซี่
จ้า
โอ
นี่สมุนไพรได้นี่ตัวนี้
้
เดี๋ยวจะได้ทานวันนี้
ได้ทานแน่นอนนะครับเนี่ย
ครับผม
ปกติแล้วจะต้มให้กินหรือยำให้กินหรือทำยังไงครับ
วันนี้วันนี้จะยำกับผัดผงกะหรี่ครับ
ฮะ
ไข่เค็มผัดผงกะหรี่แล้วก็จะยำ
จริงอะครับ
สองเมนูครับ
ทำได้อะครับ
ได้ผม
เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่หรือไข่ห่านครับ
ไข่เป็ด
อ๋อเป็นไข่เป็ด
เป็ดเลี้ยงเองครับผม
เป็ดเลี้ยงเองพร้อม
ครับผม
โอ้โอ้ยคือได้ยินเสียงมันเอานี่แกบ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 
ครับครับ
โอ้ เป็นไข่เป็ดเทศหรือไข่เป็ดลาดหรือไข่เป็ดเนี่ยครับเนี่ย
ไข่เป็ดเท่านี้แหละครับเป็ด
เป็ดธรรมดาเนาะ
ครับผม
อืมตอนแรกนึกว่าเป็นไก่เป็ดมาจากวัดครับถ้าไก่เป็ดมาจากวัดคือเป็นไก่เป็ดเทศ
โอ้ไข่ไข่เป็ดหลวงพ่อ
ครับ
อ๋อครับ อันนี้ไข่เป็ดบ้านครับมันไข่วัดครับผมเป็ดบ้านครับเป็ดบ้าน
โอ้ไข่เป็ดบ้านเนาะโอ้สมพ่อดอกจะมีเสามีคือมีแปรมีอย่างเนาะไข่เป็ดบ้านเนาะเนาะ
ครับเป็ดบ้านครับผม
โอ้ ครับผมครับผมนี่แหละครับก่อน
ครับอันนี้
อันนี้อันนี้ก่อนสีเอา
อันนี้ต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ต้มแล้วเป็นแล้วครับนี่พร้อมพร้อมประกอบอาหาร
ครับ อันนี้เอาไปยุปลากันเลยเป็นเจ้าเงาะ
ครับผม
อ๋อ
อ๋อยังไม่ทันอาบน้ำ
ยังไม่ได้อาบน้ำยังมาแปลงร่าง
ครับผม ครับผมยังบ่แปลงร่างเป็นจังงอก่อน้
โอ
ทำทำมักไว้สิบห้ามือเออสิบเจ็ดมือ
เอา มัก มักใส่อีหยังเนี่ยครับนี่
สูตรก็คือเกลือ
เกลือ
เนาะเกลือ ดินสอพอง
ดินสอพอง
หลักๆก็สิมีแกบดำ
หลักๆโอ้แกบดำคือเอาเอาไปเผาก่อน
แม่นครับ
เอาไปเผาอ๋อไปเผาก่อนแล้วก็
เผาก่อน ครับผม
เอาไปบด
มันสิออกมาสีเผาแล้วก็สิออกมาดำๆนะครับ
อ๋อ
มากอะ
ครับปั้นเสร็จแล้วก็เอาไปคลุกแกบดำแล้วมาไว้
มีเกลือมีอย่างอีกครับ
ดินสอพอง
ดินสอพอง
แล้วก็แกลบดำสูตรแค่นี้ครับหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งต่อสาม
แล้วก็แกลบดำ หมักกี่วันกี่เดือนกี่ปีครับ
หมัก สูตรของผมหมักสิบเจ็ดวันครับ
สิบเจ็ดวัน
สิบเจ็ดมือ
อืม แล้วทีนี้วิธีการที่จะเอามาปรุงกินนี่ก็คือ
ล้าง
ล้างก่อน
ครับผม
แล้วไข่ก็จะเป็นเหมือนไข่สุกเลยเหรอครับหรือว่าไปต้มก่อน
ไปต้ม
ต้มก่อน
อ๋อเอาไปต้มก่อนนะครับหมอ
ต้มไฟปานกลาง
ต้มไฟปานกลางประมาณกี่นาทีครับ
ประมาณ
สิบขึ้นสิบขึ้นประมาณสิบห้านาทีเต็มที่
ประมาณสิบห้า
ให้มันสุกเนาะครับให้
ค่ะ
ครับผม
มันไม่ติดเปลือกเนาะ
แมน
ค่ะ
อ๋อ
บ่แกะได้พาเลยไหนแกะบ่ออก
ฮะ
ต้มเสร็จผ่าเลยครับ
ผ่าเลยเหรอครับ
ครับผม
โอ้โหเป็นแบบหมอผ่าตัดเลยพี่น้อง
มันแกะ ครับ
โอ้เดี๋ยวนะครับผมขอถ่ายรูปเนี่ยตึ๊บเดี๋ยวนะครับ อืม ขอบคุณครับ ต้องหมักใส่ถังจั่งซี้บ่ครับ
อันนี้เราว่าเอ่อภาชนะที่เราเก็บนะคะ
อ๋อภาชนะ
จะเป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราเลือกใช้แบบนี้ค่ะ
อืม อืม ใส่ถังก็ได้ ใส่ไหก็ได้
ค่ะ
ขอถามนะครับ ไอ้ อันนี้ชะลอมนี่ ตกประมาณจักบาทครับ ต้นทุน
ต้นต้นทุนอยู่ที่ประมาณบ่ถึงสิบบาทจ้ะ
อ๋อ เพิ่นสานแป๊บเดียวเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือภูมิปัญญาของ
อ่า
ชาวพี่น้องชาวสุรินทร์หรือว่าชาวไทยนะครับ ที่เป็นการถนอมอาหารไว้รับประทาน ส่วนไข่ที่เราเฮ็ดแล้วนี่ เก็บไว้ได้จักมื้อครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือถ้าเข้าในตู้เย็นก็จะยืดระยะเวลาการเก็บได้อยู่สักหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ขอบอกว่ารสชาติมันก็จะเพี้ยนไปนะคะ ก็เลยว่าแนะนำว่าถ้าเป็นอ่าไข่เค็มเราควรจะรับประทานเลยจะได้รสชาติมากกว่านะคะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับผม โอ้โฮ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าสนใจนี่
ค่ะ
ต้องมาที่ไสครับนี่ครับ บ้านอะไรครับนี่
อ่าที่บ้านกอแก้วพัฒนาค่ะ
ครับ มีเบอร์ต่อ มีติดต่อ มีเบอร์หยังบ่ครับ
นี่ค่ะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สอง ห้า เก้า หนึ่ง ค่ะ
ครับ ติดต่อผู้ใดครับ
ติดต่อคุณสุนารีแสนไทยค่ะ
อ๋อคุณสุนารี
ค่ะหรือไม่ก็คุณลุงผู้พันค่ะ
คุณลุงผู้พันเนาะอ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ ครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วก็เป็นการเรียนรู้หรือว่าวิถีชุมชนที่น่ามาชม น่ามาดู น่ามาเฮ็ดด้วยนะครับ
ก็
เฮ็ดนำก็ได้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ลงมือทำได้ด้วย
ถ้า ถ้าสนใจก็มาแล้วเราก็สิมีสอนการลงมือทำเลยค่ะ ตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นแบบสำเร็จเนี่ยค่ะว่าจ้ะค่ะ
อ๋อ ครับ
จนสามารถปรุงแล้วก็ทานได้เลย แล้วก็จะมีขั้นตอนค่ะ
ครับ บ้านก่อแก้วพัฒนาเนาะ
บ้านเกาะแก้วพัฒนาค่ะ
อยู่ริมเขื่อนเลยเนาะ ริมเขื่อนนะ ริมเขื่อน ริมเขื่อน
<laughs> ริมเขื่อนอ่างเก็บน้ำเกาะแก้วค่ะ
อืม เห็นว่าอยู่ใกล้ ๆ บ้านคุณบัวขาว บัญชาเมฆด้วยเปล่านี่
ใช่ค่ะ เราบ้านบ้านพี่เมืองน้องค่ะ
อ๋อ เรียกว่าไข่เค็มนักมวยก็ได้นะครับ เฮ้ย ไข่เค็มเมืองช้าง หรือว่าเป็นไข่ช้างครับนี่ครับ อืม
<laughs>
นี่แหละเป็นไข่ช้างพี่น้องเอ้ยผมขอเอิ้นเป็นไข่ช้าง
ค่ะ เป็ด เป็ดอินทรีเราเลี้ยงเองค่ะ
โอ้ เป็ดอินทรีเลี้ยงเองเนาะครับอืม
จ้า
สุดยอดครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ไข่เค็มเมืองช้างครับ ฝากต้อนไว้ในหัวอกหัวใจ หัวจิตหัวใจครับ ส่ำนี้ครับพี่น้อง สั้นๆก้อมๆ สวัสดีครับ